สวัสดีค่ะ กันจากบริษัท ดี พี Food and Bakery Equipment นะคะ เป็นบริษัทในเครือบริษัท D Package Sales Service สองพันสิบเก้า วันนี้วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เรามีภารกิจคืนเครื่องให้กับลูกค้านะคะ เป็นเครื่องปั้นแนวตั้งนะคะ เป็นเครื่องปั้นขนมนั่นเอง เป็นเครื่องที่ลูกค้านะคะ ซื้อจากบริษัทอื่น แต่ติดปัญหาในเรื่องของการทำงานเนาะ จึงใช้บริการเราในส่วนของการบริการซ่อมนะคะ วันนี้เครื่องใช้งานได้แล้วนะคะ เราทำการจัดส่งให้ ถึงที่เลยค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศนะคะ ในในรถนี้นะคะจะเป็นเครื่องทำขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ สามารถทำสินค้าได้หลากหลายนะคะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นขนมไหว้พระจันทร์ ขนมเปี๊ยะนะคะ ขนมไดฟุกุ หรือแม้แต่ขนมเทียนอ่าเป็นขนมไทยก็สามารถทำได้นะคะ สนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะคะ หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ บริษัท อี พี Food and Bakery Equipment ยินดีให้บริการค่ะ